สวัสดีค่ะ ชื่ออุดมพร หงษ์ลัดดาพร ชื่อเล่นหยกนะคะ ตอนนี้อายุ 18 ปี เรียนอยู่โรงเรียนบดินทร์เดชาสิงห์วิทยาเสรี 2 ค่ะ ก็มีผลงานที่ผ่านมาก็ละครสั้นบันทึกกรรม ชื่อตอนเมทาวีนะคะ เล่นเป็นปูค่ะ แล้วก็อีกตอนหนึ่งชื่อตอนป๊อปสตาร์เล่นเป็นน้ำแข็งค่ะ แล้วก็ มีผลงานถ่ายนิตยสารมา บ้างก็ในนิตยสารน็อกน็อกนิตยสารไอซ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เคย ถ่ายโฆษณาภาพนิ่งของ Oriental Princess แล้วก็เดินแบบ งานวัดแดง วันนี้ <laughs> ก็สนุกดีค่ะมาสัมภาษณ์ กับ manager สนุกดีค่ะอาหารขนมอร่อย ก็หวังว่าจะได้เจอกันอีก สวัสดีค่ะ